คุณสะโมยานะครับทำงานให้จีน คุณ อุสนีครับอุสนีจากเชียงใหม่ขอให้เป็นกำลังใจนะครับ เจ้าหน้าที่6 คิว 2,000 ตันขั้นเทพคุณชาลีคิวละ 2,000 ตัน 2,400 บาท คุณนัทครับช่องมานาสตอรี่บอกว่าเจออะไรบางอย่างเจออะไรครับมานาสตอรี่ มานาสตอรี่อยู่ส่วนไหนของสตงครับมานาสตอรี่อยู่บนตึกช่วงไหนครับ มานาสตอรี่ <coughs> คุณสนธยารักษ์ครับนี่โน่นตี 3ที่ฮอลแลนด์4 ทุ่มครับโอ้ คุณ สน สัญญาลักษณ์อ๋อคุณเจเคคนคอยติดตามอยู่ทั่วโลกที่ไทยและครับเหตุการณ์ที่หนึ่งโลกประเทศไทยครับ นอนน้อยแต่ก็นอนเยอะครับไลฟ์ทุกวันไหมคะก็ทุกวันครับแต่จะมาวันไหนนะครับปีดาเจอปีดา <laughs> คุณปีดาปีดาแสนเล่าครับเจออะไรครับมานาบอกเจออะไรครับผมก็ รอลุ้นอยู่ครับ คุณบ่าวครับบ่าวเอกหลากสไตล์ ที่ใช้เครนยกออกจากด้านบนไม่ได้เพราะเหล็กยึดเกาะกันต้องค่อยๆเจาะไปอย่างนี้ครับ คุณ สะโมยาครับกดไลค์ให้แล้วจ้าคุณปีดาครับเจออะไรเศษสายไฟหรือครับคุณโบบ้านโยกครับไลฟ์ถึง6 โมงเช้าอย่างทนนับถือครับ คุณมนุษย์แม่บ้านครับ1 ชั้น64 คิว30 ชั้น 1,920 คันยังไม่รวมเสาเลยครับ คุณจำใจมากครับอยากให้มีปาฏิหาริย์ครับคุณปีดา 10% ก้อนเหลือ90 <laughs> จะ99ได้ไงครับก็ 99% ก็คือว่าให้คิดเอาเองครับสองแง่สองง่ามครับเราบอกเป็นในๆครับ 99% เหลือ 1% ส่วน <laughs> ไอ้ 10% ก็คือที่เราเห็นครับคาดการณ์ด้วยสายตา คุณสุนีครับสวัสดีครับพ่อหมอ คุณ จอนนี่ครับจอนนี่สวัสดีครับจากลอนดอนคุณมนุษย์แม่บ้านครับเวิลด์ ชั้นสตงมี30 ชั้นใหญ่ไม่เท่ากัน คุณ ลาดิต้าหมอหนุ่มภาพไม่ชัดเลยครับไม่ชัดแต่พอดูแบบเป็นคร่าวๆได้นะครับคร่าวๆ คุณสุนีครับจำได้ไหมที่ทำมือถือได้ครับคุณสมบ่าวแอป แสงชาแนล เห็นแสงแข็งอะไร คุณปอยครับดูช่องเหมือนเจ้าหน้าที่จะเจออะไรคุณวิลาวันมัน ทำยังมีหน่วยงานไหนดูแลเรื่องอาหารการกินครับคุณไพวันครับ <laughs> ก็หลายๆหน่วยงานครับมี FC มา กัปตันอเมริกาน่าจะถล่มเนาะไม่น่าให้รอของตัวภาคใจ นี่ก็คือเห็นแก่ตัวของคนโกง MIRRRNANG คุณอมรินทร์สมุนไพรครับสู้ๆครับคุณฟานครับสวัสดีนะครับคุณปีดาคุณ พงเพนนะครับคุณพงเพนคุณสุนีไม่ง่วงยังไม่ง่วงครับคุณสมบ่าวครับ อีกนานกว่าจะหมดใช่ครับน่าจะ8 เดือนนะครับคุณซิตี้ใช้กล้องหรือไมโครเวฟค่าย <laughs> ใช้กล้องเอ้ยหมอหนุ่มใช้มือถือครับ มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับ Wi-Fi เดือนละ500ครับ ส่วนโทรศัพท์ซื้อเก่าๆมา ในราคา 40,000 แต่ซื้อมาในราคาหลักพัน <laughs> คุณเคเคครับคนติดตามข่าวอันดับหนึ่งครับ คุณโบบ้านโยกครับเป็นเดือนครับกล่องนี้ คุณอามองไปข้างบนเหมือนคนนั่งดูเจ้าหน้าที่ทำงานเลยนะเรานั่งอยู่3 วันมองดีๆสิเหมือนจริงๆเลยครับผม คุณลาลิต้าครับหมอหนุ่มนอนที่นี่เลยครับนอนนี่เลยครับนอนบนสะพานลอยเลยครับ ใช้หมอนมุ้งอะไรอยู่บนสะพานลอยครับพรนิพา ก็มี ที่กันฝนให้ด้วยครับเวลาฝนตกปุ๊บอยู่บนสะพานลอยก็หลบเลยครับเขามีอะไรผ้าเหมือนเต็นท์ด้านบนสะพานลอยคุณตะวันแดงอย่าร้อนๆนะคะไปนั่งเมืองเบิงเดี๋ยวตกกันหมด ดีเจขวดผมไปนอนแล้วครับผม <laughs> คนสุนีครับสวัสดีครับคุณกัปตันในรูปก่อนตึกถล่มเห็นดาดฟ้าข้างบนเป็นกลมๆอันนั้นเป็นที่จอดฮอหรือเปล่าครับน่า บางทีน่าจะใช่นะครับที่จอดฮอนะกลมๆเราคิดว่าน่าจะใช่อยู่ครับกลมๆ นี่ครับเขาบอกว่ากลมๆเป็นที่